ค่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดคุ้มทุนของบริษัทเดอะเจมกันนะคะว่าวันนี้ถ้าเราลงทุนไปแล้วเราจะคุ้มทุนยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูว่าจุดคุ้มทุนเป็นยังไง เราต้องมาดูว่าเครือข่ายกับขายตรงแตกต่างกันอย่างไรนะคะขอยกตัวอย่างนะคะ ขายตรงค่ะ ขายตรงคือเราต้องขายเองค่ะ ยกตัวอย่างว่าวันนี้เราลงทุน 500,000 บาท เราขายส่วนใหญ่จะได้ประมาณ 10% 10% ได้เท่าไหร่คะ 50,000 บาท หมด 50,000 บาทนี้เราก็ต้องไปซื้อเพิ่มอยู่เรื่อยๆ แต่คำว่าเครือข่ายค่ะ เครือข่ายคือการขยายค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ CP ทำหน้าที่ขยายเซเว่นนะคะเซเว่นทำหน้าที่ขายตรง แต่การที่จะลงทุนเซเว่นเราลงทุน 3-5 ล้านบาทนะคะ กว่าจะได้เงินนะคะ 100,000 บาทต่อเดือน ถ้าทำเลไม่ดีก็ 30,000 บาทต่อเดือน และกว่าจะคืนทุนใช้เวลา 5-10 ปีนะคะ วันนี้ถ้ามี 2 ธุรกิจให้พี่เลือกลงทุน 500,000 บาทขอโทษค่ะ ลงทุน 500,000 บาทแล้วได้กำไร 100,000 บาทต่อเดือน หรือลงทุน 50,000 บาทและได้กำไร 100,000 บาทต่อเดือน คุณจะเลือกอะไร คุณก็ต้องเลือกลงทุน 50,000 บาทถูกต้องไหมคะ บริษัทเดอะเจมคุณลงทุนไม่ต้องถึง 50,000 ค่ะ แค่ 46,000 เท่านั้นเองนะคะ แล้ววันนี้ทำการเปิดสาขาเพียงแค่ 2 สาขาเอง ให้เป็นตำแหน่ง MD เหมือนกับเรา แล้วคุณจะได้อะไร ได้ค่าแนะนำคนที่ 12,000 บวกค่าคีย์ 1,500 บาทนะคะ คนที่ 2 ค่าแนะนำ 12,000 บวกค่าคีย์ 1,500 บาท หลังเที่ยงคืนได้ค่าจับคู่อีก 6,120 เดี๋ยวเรามาเขียนให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าได้อะไรบ้างกับคน 2 คนนี้ อันที่ 1 ก็คือค่าแนะนำค่ะ ค่าแนะนำคนละ 12,000 คูณ 2 พี่ได้ทันที 24,000 บาท ส่วนค่าคีย์นะคะ คนละ 1,500 คูณ 2 คุณได้ 3,000 บาท หลังเที่ยงคืนได้ค่าจับคู่ค่ะ อีก 6,120 รวม 3 ยอดแล้วคือ 33,120 บาท เห็นไหมคะว่าตอนนี้ยังไม่หลุดทุนแต่เราคุ้มทุนแล้ว หลังจากนั้นจะให้หลุดทุนได้อย่างไร ให้ 2 คนนี้แตกเป็น MD เหมือนกับเราค่ะ แสดงว่าโมเดลนี้คือ 1 แตก 2 นะคะ ให้ 2 คนนี้นะคะ แนะนำเปิดสาขา 2 MD เขาก็จะได้ 33,000 เหมือนกับเรา คนนี้ก็จะได้ 33,120 เหมือนกับเรา และเราได้อะไรคะ เราจะได้ค่าบริหารทีมนะคะ อีก 6,120 1 คู่ แต่เราได้ถึง 2 คู่คือ 6,120 เรามาเขียนให้ชัดก็คือค่าจับคู่ที่ช่วยทีมงานนะคะ 6,120 คูณ 2 เท่ากับ 12240 ตีเป็นเลขกลมๆคือ 46,000 เห็นไหมคะว่าเราหลุดทุนทันที แต่หลังจากนั้นมันเป็นกำไรมหาศาลพี่ดูนะคะ มีซ้ายกับขวา ถ้าฝั่งนี้เกิด 1S ฝั่งนี้เกิด 1S พี่ได้ค่าจับคู่ทันทีเลย 340 บาท ถ้าข้างนี้มา 10S ล่ะคะพี่ เราก็จะได้ 3,400 ต่อ 1 วัน แล้วถ้าเกิดมาแบบนี้ 30 วันล่ะค่ะพี่เท่ากับ 100,000 บาทนะคะ ต่อเดือนเลยค่ะ นี่คือกำไรล้วนๆเลยนะคะ แต่ถ้าฝั่งนี้เกิดตำแหน่ง G ฝั่งนี้เกิดตำแหน่ง G นะคะ พี่ได้เท่าไหร่คะ 2,040 บาท เช่นเดียวกันถ้าข้างนี้มา 10G ข้างนี้มา 10G พี่จะได้ต่อวัน 24,000 บาท แล้วถ้ามันมา 30 วันล่ะ มันคือ 600,000 บาทต่อเดือน ซึ่งกบได้สัมผัสมันแล้วนะคะถ้าเกิดฝั่งนี้เกิด 1 MD ฝั่งนี้มา 1 MD MD เจอ MD พี่ได้เท่าไหร่คะ 6,120 บาท แล้วมันมา 10 MD ล่ะ มันเป็นไปได้ค่ะ มันมา 10 MD ต่อวันพี่ได้เท่าไหร่คะ 61,200 บาท แล้วถ้ามา 30 วันล่ะ มันคือ 1.8 ล้านบาทต่อเดือน พี่ว่ามันสุดยอดไหมคะ นี่คือกำไรล้วนๆเลยค่ะ โอเคนะคะ